สวัสดีครับ ผมนายธนกรปิติกุลน้ำครับผมจากสาขาการบัญชีครับผมปฏิบัติงานสหกิจที่บริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัดมหาชนนะครับผมอาจารย์นิเทศก็จะเป็นอาจารย์ดรสมศรีเวิ่นทองครับผม แผนกที่ผมทำงานอยู่นะครับก็คือแผนก AP หรือ Account Payable ครับผม หน้าที่ที่รับมอบหมายนะผมก็จะเป็นการบันทึกบัญชี เจ้าหนี้รายการค่าใช้จ่ายต่างๆครับผมก็จะมีการบันทึกรายการจำนวนเงิน การบันทึกภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่ายครับผมแต่ละรายการก็คือตั้งแต่ เงินได้ตั้งแต่1ถึง8ครับผมแล้วก็การบันทึกภาษีมูลค่าเพิ่มครับผมก็คือ การบวก VAT 7%จากรายการค่าใช้จ่ายนะครับผมก็คือท้ายนี้นะผมก็อยากเชิญชวนน้องๆครับผมในรุ่นถัดไปให้มาฝึกงานที่เมเจอร์ครับผมก็คือ เมเจอร์เนี่ยเขา มีระบบมีการดูแลนักศึกษาที่เตรียมให้เพื่อให้นักศึกษาเนี่ยเตรียมพร้อมการทำงานจริงได้ครับผมก็คือสำหรับหัวข้อที่ผมทำมานะผมก็คือ อยากให้บุคคลทั่วไปเนี่ยครับผมรู้จักภาษีมากขึ้นครับผมก็คือ การจ่ายค่าใช้จ่ายรายการต่างๆครับผมมันมีภาษีอะไรบ้างครับผมก็คืออย่างภาษีมูลค่าเพิ่มอย่างเงี้ยฮะก็จะเป็น ภาษีที่ คนเราทุกคนเสียเป็นปกติอยู่แล้วแต่บางทีอาจจะไม่รู้แค่ว่า มัน อาจจะเป็นทางร้านคิดเพิ่มรวมอยู่ในมูลค่าของไอ้ราคาอยู่แล้วหรือบางอย่างอาจจะเป็นบวกเพิ่มจากสินค้าราคาตามป้ายครับผม ส่วนในภาษีเงินได้เนี่ยผมก็คือเป็นภาษีที่ทุกคนที่มีเงินได้นะผมก็คือต้องเสียอยู่แล้วจากเงินได้ที่ว่าเราได้มาจากอะไรบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม